สวัสดีค่ะ กำไรในฟินแลนด์มื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง บักมูติก้า เอ้ย บักมูติก้าสั้น หมากสตรอเบอรี่น้อยจ้ะ เห็นบ่ค่ะ บักสตรอเบอรี่ป่า เนี่ยค่ะ เกิดอยู่ข้างเฮือนสาวไก่นี่แหละค่ะ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ เห็นตัวน้อยมันเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะหรือยัง โอเคค่ะ โอ้ มด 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 เพิ่นเห็นมด เห็นไหมคะ อยู่ข้างเฮือนนะคะ อันนี้มันเกิดเองนะคะพี่น้อง เป็นหมากอันสตรอเบอรี่ป่าค่ะ นี่ค่ะ น้อยน้อยๆค่ะ มันสิออกรสหวานๆหอมๆนะคะ มันสิหอมกว่าหมากอันสตรอเบอรี่ใหญ่นะคะ มึงค่ะ เราตั้งใจกินมากเลยค่ะ พูน พุ่นน่ะ ลิซ่า พุ่นน่ะ ค่ะ ค่ะ เห็นปะ ค่ะ ใช่ค่ะ เก็บเอาเลย เก็บเอาเลย ค่ะพี่น้อง เห็นปะคะ อันนี้นี่กับพันธุ์สุกดีแล้วค่ะนี่ เห็นปะ มึงค่ะ อันนี้ แดดบ่เนาะเนี่ยเนาะ เห็นบ่ มึงค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง เบิ่งนะ ค่ะ ค่ะ อุ้ย ไหนไหนคะ ให้ดูก่อนสิ ให้ดูก่อนสิ ว้า ลูกใหญ่มากเลยค่ะ มาดูนี่ มาดูนี่ นู่นอีกอะ ไหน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  สุกอีกไหม โอ้ย คนนี้ค่ะ คนนี้พี่น้อง แม่นอีหลีค่ะ สุกแล้ว
มันดิกา
อยู่อันฟินแลนด์เขาเอิ้นบักมันซิก้าเด้อค่ะ ไหนให้แม่ดูซิ เอามาใส่มือให้ดูซิ มันมึงมาเก็บค่ะ มันขนาดนี้ลูกสาว ไหนให้แม่ดูซิ ให้แม่ดูซิ อุ้ย สวยมากเลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก ค่ะ อยู่ข้างเฮือนสาวไก่เลยนะคะเนี่ย มาดู มา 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 พี่ อย่าเหยียบมันนะ อย่าเหยียบมันนะ มึงค่ะ มึงแล้ว พื้หา <laughs> หน่วยงามงามค่ะพี่น้อง ไหนให้แม่ดูก่อน ให้แม่ดูก่อนสิ ไหนให้แม่ดูก่อน โอ้โห สวยมาก อร่อยไหมคะ หวานไหม ฮะ แซ่บมาสั่นเลย
ไอ้ไทยอยู่มุมไหน
แม่พาน้องมาเก็บหมากอันมันซิก้าอยู่นี่ นี่ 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 มันซิก้าอีกแล้ว
เต้าหัวเนอะ
โอ้ หัวหนู โอ้ เอเวียละ คืบซะ เราบอกว่าพันธุ์สุก ว่าเหยียบนะ มาดูพี่ โอ้ นี่ไง นี่ไง อีกลูกหนึ่ง นี่ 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 โอ้ อันนี้ยังไม่สุก มานี่ มาดู มาดูนี่ มาดูนี่ ลิซ่า ค่ะ ค่ะ ตัวเล็กป่ะป่ะ อ่ะ นี่ นี่ไง
<laughs>
ใช่
ขนาดนี้เลย ข้างนกกูเนี่ยระวังเด้อ
ลิซ่าอย่าวิ่งไปหารถพ่อนะ มาค่ะ มาค่ะ
แล้วก็นกตัวนี้ที่ซักเนี่ย นกข้างมือมันไม่ได้นกตัวนี้
<laughs>
Papa.
ค่ะ
ลิซ่าเอ๊ะ
อยู่
Yummy, yummy, yummy.
เบิ่งค่ะ
Yummy, yummy.
เอาสิเด็ดให้เบิ่ง
Papa.
น้อยๆงามๆค่ะเห็นบ่
Mansai.
Sanko.
Ei.
Haluan yhden. Hei, toi katso lisää. Wow. Kyllä.
เบิ่งค่ะ แดงดีดีพี่น้อง น้อยๆหอมๆเลยจ้ะ ช่วงนี้หลายอยู่เดี๋ยวสิพาลูกไปเก็บยามมื้อแลงค่ะ เบิ่งค่ะ มันเกิดเองเลยนะพี่น้องเห็นบ่หน่วยสุกก็มีหน่วยบ่สุกก็มี นะคะ เห็นบ่ค่ะ ได้ลูก
สุกไปนะ
สุกแล้ว
อืม
นี่ค่ะ หน่วยงามๆว่าเป็นอย่างเดียวค่ะกำลังกดถ่ายรูป
แล้วแม่ไปอีกแล้วก็เห็นที่แม่
นะคะให้เบิ่งใกล้ๆงามๆมันสิกินหอมๆค่ะเนี่ยอยู่ข้างเฮียนค่ะ
อ๋อนี่ว่าทันสุก
มันเกิดหลายๆ ค่ะโอ้โห เบิ่งค่ะเบิ่งลูกสาว เก็บบักมันสิกาอีกแล้ว บักมันสิกาบักอันสตรอเบอรี่น้อยเด้อค่ะ นะคะ นะคะน้ำอยู่ข้างเฮียนนี่เป็นต้นแบบนี้เลยนะคะ
Anna manjinka.
ค่ะเอาเลยเอาเลย นะคะ นี่ ไหนคะไหนดูสิ
Teina mansikka.
ค่ะค่ะเก็บเอาเลย เอาเลยค่ะ มึงหมาก ดูหมากค่ะ มึงหมากจ้ะพี่
Katso.
โอ้ผมมึงพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ค่ะ หมากสตรอเบอรี่น้อยค่ะสตรอเบอรี่ป่า
Baby.
นะคะอยู่ข้างทางนะคะ มันเป็นข้างทางจากข้างเฮียน นะคะเบิ่งใส่เบิ่ง อึบอุ้ยพุ่นนะคะ
Anna, Anna.
ค่ะมันสิอยู่ข้างๆสินะคะอันนี้ข้างเฮียนสาวไก่เด้อค่ะ
Maki baba.
มึงค่ะมึงก็ค่ะ
Anna, Anna.
หน่วยหลายหลายค่ะว่าสิพาเราไปเก็บเฮียนข้างทาง มาเก็บค่ะมาเก็บเยอะแยะอยู่นะจะไป นั่นน่ะ ผลบักหลายนึงไปเก็บเอา
Ka.
ค่ะจังสันคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนเด้อ